โรงเรียนบ้านเชียงดา ตั้งอยู่บนถนนสร้างคอมพลพิสัย เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเชียงดา อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ภายใต้การบริหารงานของนางรันรดาปากอุตสา ได้ดำเนินการบริหารการศึกษาดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นางรันรดาปากอุตสา ได้มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายและภารกิจหลักของสถานศึกษา ได้จัดทำหลักสูตรให้ทันสมัย มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยใช้นวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพ ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน ในรูปแบบ Active Model และนำผลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนผลและแก้ปัญหาร่วมกัน โดยใช้นวัตกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รูปแบบ ทรี เอ Co ไฟว์ Step Model และทำการวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยเน้นเครือข่ายความร่วมมือ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นางรันรดาปากอุตสา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่งาน เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ ตามหลักของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เกิดการพัฒนาในทุกด้านเชิงประจักษ์อย่างชัดเจน โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา รูปแบบ Twins Model ได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงและมอบหมายงานอย่างชัดเจน มีฝ่ายกิจการนักเรียนปฏิบัติงานผ่านสภานักเรียน โดยมีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้โอกาสอย่างเท่าเทียม ผ่านกิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมการมอบทุนรูปแบบต่างๆ ทั้งของรัฐและชุมชน โดยมีผลงานรางวัลจากการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง รางวัลระดับสพท สถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในการนำผลการประเมินความสามารถ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้นวัตกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนบ้านเชียงดา รูปแบบ ทรี เอ Co ไฟว์ Step Model สอง รางวัลระดับสพฐ รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก สาม รางวัลโรงเรียนที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ รางวัลโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โรงเรียนขนาดกลาง การน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นางรันรดาปากอุษา มีการสร้างวิสัยทัศน์ และนำวิสัยทัศน์สู่การปฏิบัติ โดยมีแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา และการนำวิสัยทัศน์ไปสู่การพัฒนาปฏิบัติให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง โดยยึดหลักการบริหารงานแบบใช้โรงเรียนเป็นฐาน มีระบบบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วม เพื่อเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อคุณภาพการศึกษา บูรณาการการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีนวัตกรรมการบริหารจัดการตามวัฒนธรรมองค์กร บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งพัฒนาและส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย ให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานสากล พร้อมทั้งพัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มุ่งพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามการเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและรู้เท่าทันเทคโนโลยี
และได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นางรันรดาปากอุษาได้ปฏิบัติงานด้านการบริหารชุมชนและเครือข่ายในรูปแบบที่หลากหลาย โดยร่วมกับหน่วยงานภายนอก เครือข่ายความร่วมมือที่จัดกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ โครงการค่ายวิชาการบูรณาการกิจกรรมสเต็ม สู่การพัฒนาทักษะอาชีพ ร่วมกับวิทยากรท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่อสม.หมู่บ้านเชียงดา โครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอสร้างคอม โครงการกิจกรรมส่งเสริมสภาเด็กและเยาวชนอาสาทำดี ร่วมกับอบต.เชียงดา โครงการบริการวิชาชีพสู่ชุมชน และเปิดบ้านโลกวิชาการสู่การมีงานทำ ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจอุดรธานี โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล แบบบูรณาการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี โครงการส่งเสริมคุณธรรม ร่วมกับผู้ปกครองและวัดดอนแก้วเชียงดา และโครงการระดมทรัพยากรภาพป่าการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศิษย์เก่าและชุมชน จนได้รับรางวัลภาคีเครือข่ายภาครัฐดีเด่นระดับประเทศ ของกศน.อำเภอสร้างคอม สำนักงานกศน.กลุ่มจังหวัดภูธานี ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางรันรดาปากอุตสาได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนา มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เกิดการพัฒนาทางวิชาชีพ สู่การปฏิบัติเพื่อลงสู่ผู้เรียน ทำให้โรงเรียนบ้านเชียงดา มีผลงานนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการศึกษา และเผยแพร่วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ทั้งระดับสพท ระดับภาค ระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่ ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีดังนี้ หนึ่ง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ด้วยนวัตกรรมรูปแบบ ทรี เอ โค ไฟว์ Step Model
สอง การพัฒนาโรงเรียนตามโครงการโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม โดยใช้เทคนิคห้าใจสร้างสุข
สาม พัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น โดยผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่คาดหวังมีดังนี้ หนึ่ง ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงปริมาณ ผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาที่มีความเหมาะสมกับบริบท และเกิดผลลัพธ์เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ส่งผลให้ครูผู้สอนร้อยละเก้าสิบ มีนวัตกรรมหรือวิจัยในชั้นเรียนหรือ Best Practice และนำไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สถานศึกษาได้รับการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ ห้องเรียนร้อยละเก้าสิบ สวยงาม สะอาด ปลอดภัย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และความร่วมมือจากชุมชน
สอง ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านเชียงดา มีกลยุทธ์การบริหารจัดการ มีนวัตกรรมพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้ครูผู้สอน มีนวัตกรรมพัฒนาผู้เรียน พัฒนาตนเอง และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และนำมาพัฒนางาน พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงดา เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ
โรงเรียนบ้านเชียงดา มีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ให้มีความสวยงาม สะอาด ปลอดภัย และได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม ในระดับเขตพื้นที่